มาดูทองคำนี้เป็น time frame 30 นาที เมื่อวานก็ ดูว่ามันน่าจะเป็นการย่อ A B C ตรงนี้ลงมา พอกราฟเฉลยมันลงมาลึกกว่าที่คิดเอาไว้ ก็แสดงว่าคลื่น C ก็ยังอยู่แหละ แต่ว่ามันน่าจะ failure ตอนแรกคิดว่ามันจะลงมาแค่นี้ แต่ว่าลงมาลึกมาก ก็แปลว่าคลื่น C เนี่ยลงมาคลื่น B มาลงมา test ถึง X wave ตรงนี้ ก็คลื่น C ก็น่าจะ fail แล้วก็ น่าจะอยู่ตรงแถวแถวเดิม น่าจะเด้งไปแถว แถวที่ไม่ผ่านเมื่อวานประมาณ 2184 2182แถวนั้น เดี๋ยวต้องมาวัดเป้าอีกทีหนึ่ง แต่ว่าน่าจะมีอีกคลื่นหนึ่ง ผมว่า ถ้าเรา sell ก็น่าจะได้เปรียบกว่า ถ้าเล่น buy ขึ้นไปก็จะเสียวๆหน่อย ก็อาจจะไปแค่ หรืออาจจะติดแถวนี้ก็ได้ 160.8 เดี๋ยวถ้ามีจังหวะ sell จะบอก แต่ว่าน่าจะมีการเด้งอีกคืนหนึ่ง แล้วก็น่าจะ fail แถวแถว 2172 น่าสนใจ